นะครับ เอาไว้เป็นอาหารเป็ดนะครับ เพราะตรงนี้จะมีเป็ดพันไข่อยู่นะครับ6ตัวนะครับ ได้รับปุ๋ยลูกอยู่ที่นี่มี700ตัวนะ ให้อะไรเลยยาเยอะไม่เคยให้อะไรเลยแต่ก็ขยายพันธุ์ตอนนี้เสร็จดึงอันนี้ขึ้นแล้วก็เติมน้ำแค่นี้เองนะครับ น้ำหมักปลาข้ามปีนะครับ อยู่ในถังเนี่ยถังสีฟ้าเนี่ยที่มันไม่เหม็น สวัสดีครับผู้กองทำเกษตรมาแล้ววันนี้พามาดูการเลี้ยงแหนแดงนะครับเพื่อ เป็นอาหารสัตว์นะครับ เลี้ยงจาก เศษวัสดุนะครับที่ เหลือใช้นะครับ มาดูขั้นตอนของการทำก่อนนะครับ ดูแหนแดงนะครับเลี้ยงในกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมเนี่ยเราซื้อมาจากตลาดเช้านะครับเราไปซื้อขอซื้อเขานะครับเขาใส่กุ้งมานะครับ กล่องโฟมก็กล่องละ10 บาทนะครับเราก็มาทำลักษณะนี้นะครับเจาะรูไว้เพื่อ เวลาฝนตกนะครับน้ำมันจะได้ล้นออกนะครับถ้าเราไม่เจาะรูเนี่ย ถ้าน้ำมันมาเยอะนะครับแหนแดงเราจะไหลออกนะครับ ผมเลี้ยงแบบยกระดับนะครับเห็นไหมครับ ยกระดับนะครับยกพื้นสูงนะครับเพราะว่า เพื่อให้ง่ายในการดูแลหญ้านะครับถ้าเราวางที่พื้นดินเลยนะครับ มันจะดูแลหญ้ายากนะครับแล้วก็ เวลาที่เรานำเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ มันจะโดนกล่องโฟมเรามันจะแตกนะครับเพราะนั้น ผมก็เลยยกพื้นสูงนะครับโดยใช้เหล็กนะครับเหล็กผมก็นำมาจาก บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดผมนะครับ เมื่อก่อนผมจะมี ฝานะครับที่บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับทีเนี้ยผม เอาฝามันออกนะครับผมก็เลยเอาเหล็กที่เหลือนะครับ มาทำเป็นโครงให้กับ กล่องเลี้ยงแหนแดงนะครับลักษณะนี้นะครับ เมื่อก่อนเลี้ยงตากแดดนะครับเลี้ยงจำนวน6กล่องนะครับ เนี่ยเมื่อก่อนเลี้ยงตากแดดนะครับต้น ดอกแคต้นนี้นะครับแคเตี้ยนะครับยังไม่โตนะครับก็ตากแดดนะครับ สู้แดดไม่ไหวนะครับมันก็ตายนะครับมันจะแดงออกแดงๆแล้วก็ตายนะครับ พอหลังๆมาผมเอา ต้นแคนะครับมาปลูกนะครับเพื่อให้เป็นร่มเงาแล้วก็เราก็สามารถที่จะ กินดอกแคได้นะครับกินดอกกินยอด กินได้ทุกส่วนนะครับแล้วก็จะเป็นร่มเงาให้กับแหนแดงเราด้วยนะครับ ด้านข้างทางนี้ผมจะปลูกไอ้ มะเขือพวงไว้นะครับพอเดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเป็นร่มเงาให้กับแหนแดงเรานะครับแต่ก่อนที่จะเป็น ร่มเงาให้กับแหนแดงนะครับ ผมเคยเลี้ยงมาแล้วนะครับรอบหนึ่งกลางแดดแบบนี้เลยนะครับกลางแดดเลยปรากฏว่า แหนแดงไม่รอดนะครับไม่รอดผมก็เลย คิดจะทำร่มให้กับแหนแดงนะครับ ก็ผมมี เหล็กที่เป็นฝากล่องจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ผ้าสแลนเขียวนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดจิ้งหรีดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงเหล็กแล้วก็มันก็จะเป็นผ้าเขียวที่ปิด คลุมโครงเหล็กไว้นะครับ ของฝาจิ้งหรีดนะครับ ผมก็เอามานี่หมดแล้วครับ ทำ ลักษณะนี้ครับ ด้านบนผมจะเอา ท่อ PVC นะครับ ขนาด3/4 นิ้วนะครับ ตัดแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับ ผมมีท่ออยู่บ้านนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ใส่3ทางนะครับ ใส่3ทางแล้วก็ เดินท่อมาด้านนี้นะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับ ไม่ต้องทากาว ดึงท่อมาตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องทากาวมันนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะรื้อนะครับรื้อหรือเอาออกมันจะง่ายนะครับ ก็ใช้ลักษณะนี้เลยนะครับ สาย cable tie นะครับ มัดนะครับ cable tie มัด หัวมัดท้ายมันนะครับ เหตุผลที่เอา cable tie มัดเพราะว่ามันง่ายนะครับ มันหาง่ายแล้วก็มันก็มัดง่ายนะครับ สังเกตนะครับว่า ตอนนี้ได้ร่มแบบ แสงแบบลำไรลำไรตามที่แหนแดงชอบเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ6กล่องนะครับ เอาไว้เป็นอาหารเป็ดนะครับ เพราะตรงนี้จะมีเป็ดพันไข่อยู่นะครับ6ตัวนะครับ เพราะนั้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุน ค่าอาหารเป็ดนะครับ ผมก็จะเลี้ยงแหนแดงไว้ข้างๆนะครับ ให้หัวอาหารเป็นหลักนะครับ แล้วก็ให้แหนแดงเป็น อาหารเสริมนะครับ ในส่วนของ เป็ดผมก็จะมีร่มให้เป็ดนะครับ เนี่ยร่มผักติ้วนะครับ ถือว่าเป็นร่มที่ใหญ่มากนะครับสำหรับเป็ดนะครับ แต่เป็ดจะไม่ค่อยกินผักติ้วนะครับ เพราะมันเปรี้ยวนะครับ แต่ก็จะเป็นร่มให้นะครับ ร่มให้เป็ดได้นะครับ คนก็จะ เก็บยอดผักติ้วไปใส่แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดแกงปลานะครับ แล้วก็มูลของเป็ดนะครับ ก็จะเป็น ปุ๋ยอย่างดีนะครับ ให้ผักติ้วผักติ้วที่นี่งามมากนะครับ ปลูกไว้ในเล้าเป็ดแค่4ต้นเองนะครับ4ต้นแต่งามมากนะครับ ต้นผักติ้วนะครับ ดูนะครับ ยอดแต่ละยอดนี่อวบๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตรงด้านข้าง ที่เลี้ยงแหนแดงนะครับ ดอกแคนะครับ แคเตี้ยนะครับ ที่สูงอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ให้ดอกแล้วนะครับ ให้ดอก สามารถรับประทานได้นะครับ ให้ดอกแล้วนะครับ ก็เก็บไปรับประทานได้นะครับ ที่เตี้ยเองนะครับ ไม่ได้สูงมากครับ สูงจากพื้นดินแค่ เมตรกว่าๆเองนะครับ ดอกแคเตี้ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องเด็ดยอดไว้ตลอดนะครับ นี่นะครับ แหนแดงนะครับว่า ถ้าได้รับร่มลำไรลำไรแบบนี้แล้วจะเกิด ดีขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ อาหารที่ให้แหนแดงกินนะครับ ก็จะเป็นมูลไก่นะครับ ผมไปขูดมูลไก่มาจาก ไก่ไข่คอนโดนะครับเขาก็จะถ่ายมูลลงด้านล่างนะครับ ผมก็จะไปขูดมา แล้วก็ใส่มูลให้เขา กล่องละ1ช้อนนะครับ กล่องละ1ช้อนนะครับ เมื่อใส่กล่องเสร็จแล้วก็ตีให้มันแตกนะครับ มูลไก่ให้มันแตกมันก็จะกลายเป็นน้ำปุ๋ยนะครับ น้ำปุ๋ยนะครับ มาดูว่า อีก 3-4 วัน หรืออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาจะ ให้ ผลผลิตที่เป็นแหนแดงสวยงามขึ้นขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็นี่ฟังอีกดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ร่มค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แดดลำไรลำไรเหมือนที่แหนแดงชอบเลยนะครับ ก่อนนี้กลางแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ไม่รอดนะครับ เพราะว่าแดด เดือนมีนาเมษานี่แรงมากนะครับ ตอนเดือนธันวามกราเนี่ยรอดนะครับแหนแดงเขียวดีมากนะครับ พอมามีนาเมษานะครับ ตั้งแต่สิ้นเดือนกุมภามาเนี่ย ไม่รอดนะครับ ผมก็เลยต้องทำหลังคาเล็กๆขึ้นให้นะครับ ลดต้นทุนค่าอาหารเป็ดนะครับ เป็ดก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับ พื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ ให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับ ดู ข้างๆกล่องข้างๆต้น มะเขือพวงนะครับ กับต้นดอกแคนะครับ ผมจะเอา เศษอาหารในบ้านเรานะครับ เห็นนะครับ มาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นหนอนไต่ยุเยอะยุเยอะเลยนะครับ ที่ผมเลี้ยงที่ผมเอาเศษอาหารมาทิ้งตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้ไอ้รากต้น ดอกแคต้นนี้นะครับ แล้วก็รากของต้นมะเขือพวงต้นนี้นะครับ มาดูดซับนะครับ มาดูดซับ น้ำ ปุ๋ยนะครับ น้ำเน่านะครับ ด้านล่างผมไม่ได้เจาะ ผมไม่ได้ปิดรูนะครับ ผมเจาะรูด้านล่างให้มันซึมลงดินเลยนะครับ พอขยะตรงนี้เต็มนะครับ ผมก็จะดึงถังออกนะครับ แล้วเอาดินกลบนะครับ ด้านล่างก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ให้กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ก็จะได้รับปุ๋ยนะครับ แล้วก็ผมก็จะย้ายถังขยะ ที่เป็นเศษอาหารในบ้านเรานะครับ เศษข้าวเศษปลาเศษเนื้อเศษทุกเศษนะครับ มันอยู่ในนี้มันก็จะหมักนะครับ หมักเสร็จ ต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะได้ปุ๋ยนะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ เดี๋ยวมัน เจอ หนอนเจออะไรย่อยนะครับ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับ ผู้กองทำเกษตร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ